Two three four. สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS ที่ช่อง Peter GBS นะครับสำหรับคลิปนี้มีน้องหลายคนถามมาว่านิ้วก้อยไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ทำงานไม่เป็นทีมนะครับวันนี้พี่ปุ้ยออกแบบแบบฝึกหัดหนึ่งง่ายๆนะครับมาให้น้องๆได้ฝึก ซึ่งจะเป็นการใช้การดีดสลับ alternate picking ร่วมกับมือซ้ายที่เราจะควบคุมเน้นไปที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับโดยใช้นิ้วชี้เข้ามาเสริมเพื่อให้มัน มีเป็นการฝึกที่สมบูรณ์มากขึ้น โดยการเราจะเล่นสามโน้ตต่อหนึ่งสายนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวน้องๆไปลองฝึกไปลองชมกันเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS ที่ Channel Peter GBS สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับน้องๆถามมาเรื่องของปัญหาอาการนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับทำงานไม่ประสานกัน หรือเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีแรงนั่นเองนะครับพี่ก็เลยคิดแบบฝึกหัดง่ายๆมาให้น้องๆฝึก โดยแบบฝึกหัดนี้นะครับดูตามแท็บนะครับพี่ปุ้ยจะเล่นทุกอย่างเป็นสัดส่วนแปดโน้ตนะครับหรือนับพี่ปุ้ยก็ดีดหนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่นะครับดีดทุกจังหวะนะครับวิธีการดูโน้ตห้องแรกนะครับอ่าพี่ปุ้ยก็จะแบ่งเป็นอ่าสามนะครับก็คือโน้ตตัว G ห้า ตัว A แล้วก็ A sharp หรือ B flat นะครับก็จะเล่นอย่างนี้ ทางปิกก็เป็นลงขึ้นลง ทีนี้สายห้านะครับเหมือนกันนะครับช่องเดียวกันถ้าน้องๆสังเกตว่ามันก็คือดีดสาม ห้า หกหมดเลยนะครับทุกเส้นอ่าแต่ก็คือสายห้าจะเริ่มที่โน้ตตัว C นะครับอ่าแบบนี้นะครับต่อไปสายสี่เหมือนกันนะครับตรงนี้ ทีนี้น้องๆจะรู้สึกว่ามันอาจจะขัดอยู่นิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นสี่โน้ตต่อสายนะครับอ่าแต่อันนี้คือเป็นสามโน้ตต่อสายเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังทางปิกให้ดีนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นสายหกพี่ปุ้ยเล่นลงขึ้นลงสายห้าพี่จะต้องดีดขึ้นลงขึ้นสายสี่พี่เลดดีดลงขึ้นลงแล้วก็สายสามขึ้นลงขึ้นอ่าต่อมาเป็นสายสองนะครับแท็บก็คือตัวนี้อ่าที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับก็คือลงขึ้นลงแล้วก็สุดท้ายขึ้นลงขึ้นอ่าทีนี้พอขึ้นลงขึ้นตัวนี้มันจะกินไปแค่หนึ่งบีทนะครับอ่าเห็นไหมสังเกตว่ามันจะกินไปแค่หนึ่งบีทก็คือโน้ต ลงอ่าหนึ่งและทีนี้เราจะนับสองและสามและสี่และตรงนี้มันจะเป็นการหยุดนะครับหยุดไปสามจังหวะ แล้วก็เตรียมเล่นขาขึ้นนะครับทีนี้ขาขึ้นแทนที่ว่าพี่ปุ้ยจะเล่นเป็นอ่าหก ห้า สาม อันนี้พี่ปุ้ยก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการโฟกัสไปที่นิ้วก้อยเราจะได้ลงเป็นตัวสุดท้ายก็จะกลายเป็นสาม ห้า หกนี่อันนี้คือช่องนะครับสายหนึ่ง ทีนี้ลองดีดลงขึ้นลงก่อน ลงขึ้นลง ต่อมา สายสองตรงนี้เราเล่น ขึ้นลงขึ้น อ่าต่อมาสายสามเราเล่นลงขึ้นลง สายสี่ขึ้นลงขึ้น สายห้าลงขึ้นลงสายหกขึ้นลงขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกดูให้ ความชำนาญนะครับอย่าลืมฝึกฝึกกับ metronome นะก็คือให้พยายาม อ่าโน้ตไปกับ metronome นะครับเดี๋ยวแบบฝึกหัดคราวต่อไปพี่ปุ้ยจะลองอ่าเปลี่ยนให้เป็น feel triplet ดูนะครับก็คือเราจะเล่นสามจังหวะต่อหนึ่ง beat อ่า สามครั้งดีดสามครั้งต่อหนึ่ง beat มันก็จะทำให้อ่ามันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองฝึกไปพร้อมกันดูโดยพี่ปุ้ยจะเล่น เอาสักสองรอบนะครับไปพร้อมกันนะครับ โดยนับเข้าก่อนนะหนึ่ง สาม สี่แล้วก็เข้าห้องที่สองนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับทีนี้พี่ปุ้ยจะลองเปลี่ยน speed นะครับเป็นอ่า tempo ที่จังหวะของ ตัวดำนะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บี พี เอ็ม นะครับ one two three four อ่าก็หวังว่าแบบฝึกหัดเนี้ยจะช่วยให้น้องๆ ฝึกแล้วก็ สามารถประยุกต์ใช้กับการดีดนะครับ ลงขึ้นลงหรือ alternate picking แล้วก็ส่วนมือซ้ายเนี่ยเราจะได้ ฝึกนิ้วนางกับนิ้วก้อยซึ่งปกติแล้วมันไม่ค่อยมีแรงนะครับ อนอกจากที่เราจะฝึก chromatic แล้วเราลองฝึกตัวนี้ดูมันก็จะได้ความยากที่เพิ่มขึ้นแล้วก็นำไปใช้ในการไล่สเกลในอนาคตด้วยนะครับ โอเคสำหรับใครที่มีข้อสงสัยคอมเมนต์ถามด้านล่างหรือใครที่อยากติดตามคลิปสอนแบบนี้ในช่องของพี่ปุ้ยนะครับทั้งเทคนิคการตีคอร์ดเทคนิคการร้องเพลงต่างๆก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปุ้ยอัปเดตนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการฝึกกีตาร์ครับสวัสดีครับ